คุณโยมรู้หรือเปล่าว่าอานิสงส์จากการที่เราไปทำบุญทอดกฐินตามที่ต่างๆเนี่ยจะได้รับอานิสงส์อย่างไรบ้าง ลองฟังคลิปนี้ดูนะ อานิสงส์จากการที่เราไปทำบุญทอดกฐิน จะเป็นประธานกฐินเป็นบริวารกฐินอะไรต่างๆนี่นะ มีอานิสงส์โดยย่อห้าอย่างด้วยกัน ถ้าเราเองได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ทุกภพทุกชาติจะได้รับอานิสงส์เหล่านี้ หนึ่ง จะทำให้เรานั้นได้เกิดในร่มเงาบวรของพระพุทธศาสนา ได้เกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิเป็นครอบครัวที่อบอุ่น เป็นครอบครัวที่พากันสร้างบุญสร้างความดี ไม่นำความเดือดร้อนมาสู่ภายใน และก็จะเป็นที่รักเคารพนับถือเกรงใจของทุกๆคนเลย สอง จะทำให้เรานั้นมีอวัยวะที่ครบถ้วนสมบูรณ์ มีลักษณะที่งดงามได้สัดส่วน สาม จะทำให้เรานั้นมีผิวพรรณวรรณะที่เปล่งปลั่งสวยงาม เป็นที่ดึงดูดตาดึงดูดใจของมหาชน สี่ จะทำให้เรานั้นมีทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาลเกิดขึ้นไว้ใช้สร้างบุญสร้างบารมี ใช้ในการประกอบหน้าที่การงานได้อย่างไม่ขาดมือ ไม่ต้องเสียเวลาในการแสวงหาทรัพย์มาก เงินทองก็จะวิ่งเข้าใส่ไหลมาเทมา และห้า เมื่อละจากอัตภาพความเป็นมนุษย์อย่างน้อยๆจะไปพักกลางทางที่สุคติโลกสวรรค์จะไม่พลัดไปสู่อบาย ถ้าเราเองรักและตั้งใจสั่งสมบุญกฐินอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ขอให้เราเองได้ไปเร่งรีบขวนขวายสั่งสมบุญนี้